สวัสดีครับผมสปอยโคตรตึงวันนี้มาสปอยซีรีส์เกาหลีย้อนยุคสุดมันเรื่อง The Worst of Evil ใน part ที่ สาม part สุดท้ายรวมตอนที่ เก้าถึงสิบสอง ฟังยาวๆ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องด้วยนะครับเอาละเราไปเริ่มฟังสปอยกันเลยในวันแต่งงานของพักจุนโมกับภรรยาสาวของเขายูอุยจองตอนที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวยและทั้งคู่กำลังมีความสุขอยู่ๆพ่อขี้ยาของจุนโมก็มางานและพยายามจะเอาเงินใส่ซองไปจนเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นทำเอาเจ้าบ่าวและเจ้าสาวอายแขกในงานเพราะเจ้าบ่าวมีพ่อเป็นขี้ยาตัดมายังปัจจุบันบนตึกเก่าๆแคบๆนั้นทั้งสองฝ่ายต่างก็เข้าห้ำหั่นกันแบบไม่มีทางให้ถอยกีซอที่ออกมาใช้อาวุธจัดการพวกที่อยู่หน้าห้องจนหมดเกลี้ยงแล้วนั้นก็เลยจะพาอุยจองหนีซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ซึงโฮขึ้นมาพอดีและได้เห็นว่าภรรยาเขานั้นอยู่ตรงข้ามกับเขาซึ่งตรงกลางคือเหล่าฝูงคนที่กำลังเข้าห้ำหั่นกันอย่างบ้าคลั่งแต่ด้วยความเป็นห่วงซึงโฮเลยเดินตรงไปหาเธอพร้อมจัดการทุกคนที่ขวางทางเขาอย่างไม่ลังเลส่วนอีกทางกีซอก็พยายามจัดการทุกคนที่เข้ามาหาเขาและอุยจองอย่างสุดความสามารถอยู่เช่นกันและเมื่อสถานการณ์นั้นเหมือนจะสงบลงสาวจีนก็เดินเข้ามาในห้องบอกซึงโฮว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เธอขัดคำสั่งพ่อของเธอนะพร้อมบอกให้กีซอพิสูจน์ให้ดูหน่อยว่าเธอไม่ได้คิดผิดทางฝั่งญี่ปุ่นที่รออยู่กับบริษัทแจกอนกรุ๊ปนั้นก็เริ่มบ่นว่าเมื่อไรจะได้ข่าวดีหัวหน้าแจกอนกรุ๊ปก็หงุดหงิดที่อุตส่าห์ให้เล่นยาจะได้จบงานไวๆหน่อยแต่กลับช้าไม่ได้งานผลกลับมาสักทีอยู่พวกกีซอก็ได้บุกมายังที่นั่นโดยที่ซึงโฮเป็นคนไปจับหัวหน้าของแจกอนกรุ๊ปมาทรมานด้วยตัวเองและเมื่อจัดการคู่แข่งออกไปกีซอก็ฝากข้อความไปบอกทางบอสญี่ปุ่นว่าให้มาขอโทษเขาด้วยตัวเองไม่งั้นจะไม่ได้ของไปขายอีกแน่นอนเมื่อจบงานก็เกิดหลากหลายอารมณ์ขึ้นอุยจองก็คิดถึงสามีและช็อกกับเหตุการณ์ที่เธอเจอมาทางด้านฮีซองคนสนิทของกีซอนั้นก็นึกถึงภาพที่ตนกำลังสู้อย่างสุดกำลังแต่ว่ากีซอที่เห็นเหตุการณ์นั้นก็เมินเขาที่กำลังเดือดร้อนและไปช่วยสาวแทนเมื่อมาถึงคลินิกเถื่อนที่พวกเขาใช้เป็นประจำและรอพักพวกรักษาตัวอยู่นั้นซึงโฮก็บ่นว่าหิวขึ้นมากีซอก็เลยให้เปลี่ยนชุดจะได้ออกไปหาอะไรกินกันและโทรไปหาอุยจองพยายามปลอบใจเธอในเรื่องที่เจอมาและกล่าวว่าขอโทษเมื่อวางสายจากกีซอไปจุนโมก็แอบโทรไปปลอบใจเธอเช่นกันและขอร้องให้เธออยู่ห่างจากคดีนี้ซะตัวเขาจะรีบปิดคดีนี้ให้จบๆเองเรียบร้อยหมดแล้วก็ได้ไปยังบ้านของแม่กีซอเพื่อหาอะไรกินในคืนนั้นหลังกินข้าวเสร็จทั้งคู่ก็เลยนอนที่บ้านของกีซอกีซอก็ถามไปว่าทำไมถึงยอมรับข้อเสนอของสาวจีนที่ให้ซื้อของเพิ่มเป็นสองเท่าล่ะซึงโฮเลยบอกว่าพวกเขาคงมีของค้างสต็อกอยู่เพราะปัญหาที่เราก่อไว้ครั้งก่อนแถมยังเป็นตัวเลือกเดียวเขาเลยตอบตกลงไปแล้วถามว่าไม่รุนแรงกับพวกญี่ปุ่นไปหน่อยหรอถ้าไม่มีพวกมันการปล่อยของของพวกเราก็ลำบากกีซอเลยบอกว่าพวกนั้นมีส่วนทำให้อุยจองมีอันตรายเขานั้นจะไม่ปล่อยไปง่ายๆแน่นอนซึ่งทางหัวหน้าอัยการเองก็นัดเจอผบ.ของกรมตำรวจเพื่อขอร้องให้เก็บเรื่องการปะทะกันของสองแก๊งใหญ่นี้เป็นความลับไปก่อนการสืบของพวกเขาจะได้ดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่นในเวลาต่อมาพวกกีซอเองก็ประชุมว่าจะปล่อยของที่ไหนกันถ้ารับมาถึงสิบหกกิโลกรัมเช่นนี้แต่ก็ไม่ได้ข้อสรุปเพราะจะยอมพวกญี่ปุ่นง่ายๆก็ไม่ได้มีศักดิ์ศรีค้ำคออยู่ซึ่งโฮเลยอาสาไปเจอพวกญี่ปุ่นก่อนกลับเพื่อลดความตึงเครียดในครั้งนี้แต่แล้วตำรวจนักสืบก็เข้ามาโวยวายว่าจะคุยกับกีซอเมื่อได้คุยกันส่วนตัวสมใจก็ถามว่าใครหนุนหลังแกอยู่ปะทะกันขนาดนี้แต่เรื่องกลับเงียบแล้วก็พูดเรื่องนักสืบที่เสียชีวิตไปว่าสายโทรล่าสุดของเขา ก็คือโทรคุยกับกีซอลแถมยังเจอไฟแช็กในที่เกิดเหตุด้วยกีซอลเลยไล่ให้ไปหาเจ้าของไฟแช็กและถามเอาเองในตอนที่จะกลับนั่นเองก็ได้เดินผ่านซึงโฮสายสืบเลยลองโยนไฟแช็กไปให้ซึงโฮแล้วบอกว่าเจอที่โรงพักเลยเก็บมาคืนซึงโฮนั้นก็รีบรับไว้ก่อนที่จะนึกได้และบอกว่ามันไม่ใช่ของเขาแต่ตำรวจสายสืบก็บอกว่าใช้ไปแล้วพร้อมถามว่าไล่ตามนักสืบไปบนดาดฟ้าและจัดการเขาทำไมกันซึงโฮก็ปฏิเสธบอกว่าแต่งนิยายเก่งดีนี่และส่งกลับลงลิฟต์ไปในเวลาต่อมากีซอก็ได้มานัดเจอกับอุยจองที่ร้านอาหารและบอกว่าถ้าวันที่โครงการเมืองที่เขากำลังจะได้สัญญาสร้างเสร็จเขาจะล้างมือและตอนนั้นจะเหมาะสมกับเธอต่อหน้าสายตาคนอื่นส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นไปนั้นเขาขอโทษและจะไม่ให้เธอต้องเจ็บตัวอีกทางด้านซึงโฮเองก็มาดักรอพวกญี่ปุ่นที่โรงแรมพอเห็นลงมากก็เข้าไปคุยบอกว่าอยากคุยด้วยและขอโทษแทนกีซออย่างนอบน้อมไปนั่นก็ทำให้ได้ขับรถไปส่งและพูดคุยกันในที่สุดซึงโฮก็เริ่มพูดว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นแล้วนี่ว่าแก๊งของกีซอตึงสุดในกังนัมและบอกว่าพวกเขาจะรับของมามากขึ้นเป็นสองเท่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เสียหายกันทุกฝ่ายไม่ดีก็รอถ้ากลับมาร่วมมือกันจะได้ชดเชยสิ่งที่เสียหายไปได้ไวๆและภาพก็ได้ตัดไปยังตำรวจสายสืบที่ไปหาหัวหน้าแก๊งแจกอนกรุ๊ปที่หมดสภาพเพราะว่าเขานั้นกำลังหนุนหลังแก๊งนี้อยู่และได้ข้อมูลของคนที่ขายยากังนัมคริสตัลที่เขาตามหาอยู่พอดีเลยไปตามข้อมูลที่ได้รับมาจนได้มาเจอกับวัยรุ่นหัวทองพ่อขายยาในผับเมื่อเจอหน้าเขาก็เล่นบทคนดีเสนอตัวจะช่วยลดโทษให้และพาเขาออกไปทำคดีด้วยกันแต่แล้วกลับไม่เป็นอย่างที่วัยรุ่นหัวทองนั้นคิดเขานั้นถูกจับมัดกับเสาและโดนโยนลูกบอลใส่รัวๆจนยอมบอกข้อมูลของคนที่เอายามาให้เขาขายต่ออีกทีพร้อมกับพาไปหาแต่ก็พบว่าคนนั้นไหวตัวทันหนีไปแล้วตัดภาพมาทางกีซอตอนนี้บอสใหญ่ของญี่ปุ่นก็ได้เดินทางมาถึงตามที่คนสนิทแนะนำให้ทำแต่การเจรจาพูดคุยนั้นก็มีเพียงการถากถางไปมาจนเกือบจะมีเรื่องกันเพราะกีซอนั้นจะคุยเรื่องธุรกิจกันต่อเมื่อหลังจากที่บอสยอมขอโทษพวกเขาดีๆเท่านั้นพร้อมกับเขียนข้อความใส่กระดาษยื่นให้บอกว่าราคาเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำเอาบอสใหญ่ที่เห็นก็หัวเสียบอกว่าต้องชดใช้ที่ทำเขาเสียเวลาแน่นอนแล้วก็จากไปซึ่งจากเหตุการณ์นั้นเองก็ทำให้คนสนิทของบอสใหญ่นั้นโดนปลดออกเพราะทำเขาเสียเวลาซึ่งโฮก็รีบไปหาสาวจีนและขอให้เธอช่วยแต่สาวจีนก็ตอบมาว่าบอสญี่ปุ่นโทรไปหาพ่อเธอแล้วเสนอให้ค้าขายกันโดยตรงไม่ต้องผ่านคนเกาหลีบอสญี่ปุ่นนั้นจะเลิกทำแบบหลบๆซ่อนๆใช้คนเกาหลีบังหน้าซึ่งโฮเลยเสนอสาวจีนไปว่าแทนที่จะต้องคอยฟังคนอื่นเราสองคนมาเริ่มกันเองดีไหมนั่นก็ทำให้สาวจีนนั้นก็สนใจและให้คนสนิทของบอสญี่ปุ่นที่ถูกปลดออกแล้วนั้นพาพวกเขาไปพบบอสซึ่งโฮก็บอกบอสญี่ปุ่นว่าขอโทษแทนลูกพี่เขาที่ไม่เคารพด้วยในการทำธุรกิจถ้าไม่อยากเห็นหน้าใครก็ไม่จำเป็นต้องเห็นตัวเขาจะเป็นคนส่งของให้เองบอสใหญ่ได้ฟังก็หันไปถามสาวจีนว่ามาทำอะไรที่นี่ล่ะเขานั้นตกลงไปกับพ่อเธอแล้วนี่สาวจีนเลยตอบว่าแต่คุณยังไม่ได้คุยกับฉันพ่อเธอนั้นผลิตยาก็จริงแต่คนส่งนั้นก็คือเธอและจะไม่มีการซื้อขายโดยตรงเกิดขึ้นเพราะจากจีนไปญี่ปุ่นต้องผ่านเกาหลีก่อนไม่งั้นจะส่งยาวไกลขนาดนั้นได้ยังไง บอสใหญ่จึงถามซึงโฮว่านายอยากเป็นลูกฉันสินะแต่ว่าการที่จะมีพ่อเป็นยากุซ่าน่ะต้องทำตามวิถียากุซ่าถ้าไม่มุ่งมั่นจริงๆเขาก็จะไม่ค้าขายด้วยซึ่งซึงโฮนั้นก็ต้องเสียสละนิ้วก้อยเพื่อเป็นการพิสูจน์แต่ในตอนที่กำลังจะโดนตัดนั่นเองก็เกิดการกบฏขึ้นโดยคนสนิทที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งโดยที่เขานั้นร่วมมือกับมือมีดคนสนิทของบอสญี่ปุ่นและเขานั้นก็ได้ขึ้นครองเป็นใหญ่ที่ญี่ปุ่นพร้อมบอกว่าต่อจากนี้ไปค้าขายกับเขาได้เลยและพูดต่อว่าเขาคุยกับกีซอเรียบร้อยแล้วกีซอรู้เรื่องที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ดีพูดจบกีซอก็เดินเข้ามาในห้องมองไปยังบอสใหญ่คนก่อนแล้วบอกว่าทำงานได้เรียบร้อยดีนี่ขอบคุณมากจากนั้นก็บอกว่าเรามาคุยธุรกิจกันเถอะโดยที่มีซึงโฮและสาวจีนงงว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อเสร็จเรื่องกีซอก็ชวนซึงโฮไปดื่มกันต่อซึงโฮก็ถามว่าทำไมไม่บอกเขาเรื่องพวกคนญี่ปุ่นกีซอก็เลยบอกว่านายจัดการเรื่องพวกคนจีนแล้วเขาก็เลยจัดการเรื่องพวกคนญี่ปุ่นก็แค่นั้นยังไงเรื่องราวก็จบลงได้ด้วยดีนี่พวกจีนนั้นก็เชื่อใจนายส่วนเขาเองก็ได้พวกญี่ปุ่นมาทำธุรกิจด้วยแล้วทุกอย่างไปได้สวยเหมาะกับการเริ่มต้นใหม่ของซึงโฮนะซึงโฮได้ยินก็งงถามกลับว่าเริ่มใหม่อะไรหรอกีซอเลยบอกว่าเมื่อเรื่องนี้จบเขาจะวางมือและจะให้ซึงโฮนั้นคุมทุกอย่างแทนเขาตั้งแต่วันที่กลับมาเจอพี่อีจองเขาก็อยากเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาใช้ชีวิตธรรมดาไปวันๆไม่อยากทำเรื่องเสี่ยงอันตรายแบบเมื่อก่อนอีกแล้วซึ่งตอนนี้จองแบก็ไม่อยู่ฮีซองก็มีลูกแล้วคงมีเรื่องที่ต้องทำจัดการเยอะหัวหน้าซอเองก็เป็นคนโมโหง่ายเพราะแบบนั้นซึงโฮจึงเหมาะกับการขึ้นมาคุมแก๊งที่สุดเช้าวันถัดมากีซอก็พาซึงโฮไปยังงานลงทุนก่อสร้างการพัฒนาที่ดินสุดหรูซึ่งเขาเองก็นัดให้อีจองมาด้วยเช่นกันเพื่อมาดูความสำเร็จของเขาในระหว่างที่พิธีกรกำลังอธิบายอยู่นั้นตำรวจสายสืบฮวังมินกูก็เข้ามาหากีซอเงียบๆแล้วบอกว่าคงรวยน่าดูสินะถึงได้มาลงทุนกับอะไรแบบนี้ได้แต่จะทำยังไงกับคดีที่เขากำลังตามสืบกันนะถ้าไม่ยอมให้ความร่วมมือสักทีก็จะโดนเขาตามไปเรื่อยๆแบบนี้แหละและขู่ต่อว่าเขารู้แล้วว่าพวกกีซอเป็นเจ้าของยากำนำคริสตัลข้อหาขายยาก็ยังดีกว่าคดีฆาตกรรมนะยอมถอยเรื่องขายยาซะและเขาจะมองข้ามคดีฆาตกรรมให้ซึ่งเขานั้นก็เป็นแบ็คให้กับพวกแจกอนกรุ๊ปอยู่นั่นเองและเสนอต่อว่าถ้ายอมเขาจะสืบให้เองว่าใครเป็นคนจัดการนักสืบของกีซอแต่แล้วพิธีกรก็เลยให้กีซอที่เป็นประธานขึ้นไปกล่าวบนเวทีซะก่อนนั่นจึงทำให้ฮวังวินกูออกจากห้องประชุมไปซึ่งโฮเลยออกตามมาด้วยเพื่อโทรไปหาทีมตำรวจว่าปล่อยให้ตำรวจสายสืบฮวังมินกูตามมายุ่งแบบนี้ได้ยังไงกันถ้ามันทำแผนแตกเราซวยกันหมดแน่ทำเอาหัวหน้าอัยการก็เครียดบอกว่ามันคงได้ข่าวเรื่องยามาจากพวกแจกอนกรุ๊ปแน่ๆเขาเลยโทรไปสั่งผู้ใหญ่ให้บอกว่าให้ฮวังมินกูน่ะอย่าทำอะไรมากพร้อมกับคอยรายงานเขาด้วยว่าวันๆมันทำอะไรบ้างตกดึกกีซอก็พาอีจองมาทานข้าวโดยมีซึงโฮและสาวจีนมาด้วยพอมากันครบก็แนะนำไปว่านี่คืออีจองแฟนผมและบอกว่าสาวจีนก็คือแฟนซึงโฮซึ่งทางด้านสาวจีนเองนั้นก็ไม่ค่อยชอบใจที่พาตำรวจมานั่งร่วมวงด้วยแบบนี้เมื่อพูดจากวนประสาทไปสักพักก็เลยบอกว่าพูดแบบระวังตัวแบบนี้ไม่ใช่ทางและขอตัวไปดื่มต่อกับซึงโฮกันสองคนระหว่างเดินเล่นนั้นสาวจีนก็บอกซึงโฮว่าเขานั้นก็แค่อยากเรียนทำงานเดทและประสบความสำเร็จในชีวิตและตัวเขาเองนั้นอยากทำแบบนั้นกับซึงโฮนะทำเอาซึงโฮก็รู้สึกดีกับเธอในด้านที่เป็นแค่หญิงสาวปกติด้านกีซอที่กำลังขับรถกลับก็ขอโทษอีจองที่ทำให้เจอเรื่องน่าอึดอัดแบบนี้และบอกว่าต่อไปก็จะไม่ต้องเจอกับสาวจีนแล้วแหละเมื่อจบเรื่องนี้เขาจะพาไปเจอแต่คนดีๆเขานั้นจะเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัยและภาพก็ตัดไปยังสาวจีน เมื่อถึงห้องก็เริ่มเย้ายวนซึงโฮอีกแต่ซึงโฮก็พยายามเลี่ยงโดยบอกว่าอยากคบไปนานๆเรามารักษาระยะห่างกันก่อนดีไหมสาวจีนได้ยินก็คิดสักพักก่อนบอกว่าได้คบกันไปนานๆแน่นอนเพราะตั้งแต่วันนี้ไปเธอจะอยู่ที่เกาหลีพ่อเธออนุญาตแล้วด้วยแล้วก็โชว์บัตรประชาชนเกาหลีและบอกว่าตั้งแต่วันนี้ไปเธอไม่ใช่ลูกครึ่งเกาหลีจีนแล้วแต่เธอจะเป็นคนเกาหลีเต็มตัวเพราะเธอชอบซึงโฮมากในเช้าวันถัดมาหัวหน้าทั้งสี่ก็ฉลองกันเพราะเรื่องราวจบได้สวยและฮีซองก็เริ่มอธิบายขั้นตอนการทำงานว่ารับยาที่ไหนส่งยาที่ไหนพร้อมแบ่งเปอร์เซ็นต์เงินที่จะได้รับกันอย่างครบถ้วนเมื่อตกดึกตำรวจสายสืบฮวังมินกูก็ใช้พวกขี้ยาล่อคนขายยาระดับหัวแถวมาเจอซึ่งคนนั้นก็คือพ่อของซึงโฮนั่นเองแต่เมื่อโดนจับมาเขาก็ขู่ว่าทั้งลูกชายและลูกสะใภ้เป็นตำรวจทำเอาฮวังมินกูก็ขำว่าพวกขี้ยาทำไมต้องชอบโกหกด้วยนะและทางหัวหน้าอัยการที่รู้เรื่องว่าฮวังมินกูมันกำลังตามสืบเรื่องขายยาอยู่และจับตัวพ่อค้ายามาได้ก็หัวเสียที่ตามกัดไม่ปล่อยเรื่องนี้สักทีแต่รุ่นพี่ตำรวจยิ่งหัวเสียมากกว่าเพราะพ่อค้ายาคนนั้นคือพ่อของสายสืบพักนั่นเองเขานั้นจึงไปหาเพราะรู้ว่าถูกปล่อยตัวออกมาและขอร้องว่าอย่าไปเจอสายสืบฮวังมินกูอีกพร้อมกำชับว่าห้ามบอกอะไรเขาโดยเฉพาะเรื่องของลูกชายกับลูกสะใภ้พูดจบก็ยื่นเงินให้และเมื่อจบเรื่องนี้ก็ไปตามสืบหาเบาะแสเรื่องแยงกี้ที่เจ้าฮวังมินกูนั้นตามสืบอยู่จนได้เจอที่อยู่แฟนของแยงกี้ในที่สุดและทำข้อตกลงให้ไปบอกตำรวจตามที่บอกเธอจะได้ไม่โดนจับเข้าคุกแต่จะถูกส่งตัวไปบ้านสตรีแทนรุ่งเช้าพวกฮวังมินกูเลยพากันไปจับกุมตัวหัวหน้าซอตามที่แฟนแยงกี้ให้ข้อมูลมาว่าหัวหน้าซอนั้นเป็นคนจัดการคนขายยาเจ้าทินและขู่กีซอว่ารู้แล้วนี่ว่าต้องทำยังไงถ้าอยากให้เขาเลิกตอแยนะรีบทำตามที่เขาพูดซะเรื่องจะได้จบไวๆเมื่อพวกตำรวจกลับไปพวกกีซอก็มาประชุมคิดกันว่าทำไมแฟนแยงกี้ถึงบอกแค่เรื่องของหัวหน้าซอล่ะแต่ในวันที่เกิดเหตุนั้นแยงกี้ไม่ได้อยู่ด้วยซะหน่อยทำไมแฟนเขาถึงรู้ได้ว่าหัวหน้าซอเป็นคนจัดการแล้วก็สงสัยจองแบขึ้นมาเพราะเป็นคนเดียวที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นที่ไม่ได้อยู่ที่นี่เลยสั่งให้ไปสืบหามาว่าตอนนี้จองแบมันอยู่ไหนพร้อมหันไปบอกให้ซึงโฮบอกสาวจีนว่ามียาเท่าไรส่งมาได้เลยจะรับหมดเนื่องจากไม่รู้ว่าหัวหน้าซอจะพูดอะไรบ้างและฮวังมินกูจะทำอะไรต่ออีกตอนนี้พวกเขาเลยต้องรีบโกยเงินเท่าที่จะโกยได้เมื่อประชุมกันจบซึงโฮเลยมาคุยกับรุ่นพี่ตำรวจว่าแผนไปได้สวยตอนนี้พวกกีซอกำลังจะซื้อขายยาครั้งใหญ่เพื่อโกยเงินก้อนโตและการซื้อขายครั้งนี้เป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเราด้วยถ้าพลาดจะไม่มีโอกาสอีกซึ่งภายในคุกก็มีตำรวจแอบมาหาหัวหน้าซอบอกว่าเขาเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนรุ่นพี่กีซอฝากมาบอกว่าให้ใช้สิทธิ์ที่จะไม่พูดไม่ต้องพูดอะไรเดี๋ยวเขาจะจ้างทนายที่เก่งที่สุดในประเทศมาพาตัวออกไปเองไม่ต้องห่วงซึ่งในเวลาต่อมาฮวังมินกูก็มาสอบสวนเขาหัวหน้าซอก็ตอบกลับทุกคำถามไปเพียงแค่ว่าสิทธิ์ที่จะไม่พูดทำเอาฮวังมินกูถึงกับของขึ้นที่โดนหัวหมอทรายโดยที่มีหัวหน้าซอนั้นก็นั่งขำที่คำพูดนี้ทำเอาคนอื่นคลั่งได้ด้านซึงโฮเองก็ไปหาสาวจีนเพื่อขอเพิ่มจำนวนยาที่จะส่งสาวจีนเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรงั้นหรอซึงโฮเลยรีบใช้เสน่ห์บอกว่าไม่มีอะไรถ้ามีอะไรที่ดูไม่ปกติเขาจะรีบบอกเธอแน่นอนและจับมือเธอสาวจีนที่โดนแบบนั้นเลยใจอ่อนยอมเพิ่มให้เป็นสามสิบกิโลกรัมในการส่งครั้งนี้ซึ่งอีกสองวันจะทำการส่งให้ ทีมตำรวจที่ได้ข้อมูลมาจากซึงโฮนั้นเลยรวมพลวางแผนเพื่อเตรียมจับกุมให้ได้ในครั้งนี้กันยกใหญ่เมื่อถึงเวลากีซอก็พาซึงโฮขึ้นเรือไปรับของกับเขาโดยให้ฮีซองอยู่บนรถรอที่ท่าเรือคอยดูสถานการณ์ทำให้ออฟฟิศตอนนั้นก็ไม่มีคนเฝ้าจองแบเลยได้โอกาสกลับเข้ามาในห้องของกีซออีกครั้งหนึ่งซึ่งภาพได้ย้อนไปเมื่อสองวันก่อนฮวังมินกูได้ไปหาลูกน้องคนสนิทของแจกอนกรุ๊ปแล้วถามถึงสาวที่อยู่กับกีซอว่าเป็นใครเห็นว่าวันที่สองแก๊งปะทะกันนั้นก็มีสาวอยู่ด้วยนี่ก็เลยทำให้ได้รู้ว่าเธอเป็นตำรวจอยู่นครบาลโซฮวังมินกูนั้นก็เลยเกิดความสงสัยจนสืบต่อและพบว่าทั้งครอบครัวเธอก็เป็นตำรวจแถมสามีเธอก็เป็นตำรวจด้วยเช่นกันนั้นก็ยิ่งทำให้ฮวังมินกูงงเข้าไปอีกว่าทำไมตำรวจสาวที่แต่งงานแล้วนั้นถึงไปอยู่กับพวกนักเลงได้ทางด้านกีซอก็พาอีจองมาดูบ้านหลังใหญ่ที่เขานั้นจะเกษียณตัวเองมาอยู่พร้อมกับถามเธอไปว่าจะมาอยู่กับเขาใช่ไหมและภาพได้ย้อนไปในวันที่เธอไปขอร้องให้สามีหยุดการซื้อขายที่จะเกิดขึ้นนี้จะได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเราทำเอาจุนโมก็ถามกลับว่าเรานี่หมายถึงใครอย่าบอกนะว่ากลับไปชอบกีซอเขาให้แล้วนะแล้วบอกว่าตัวเขาจะไม่หยุดจนกว่าจะปิดคดีนี้ได้กลับมายังปัจจุบันเรือของพวกกีซอนั้นก็ได้ไปถึงเรือของทางคนจีนจนพวกเขานั้นก็ได้รับของมาตามแผนซึ่งทางฮวังมินกูเองก็ตามสืบจนรู้แล้วว่าสามีของอีจองคือพักจุนโมแต่เขานั้นก็ยังไม่ได้รูปของซึงโฮมาเลยยังตามสืบต่ออีกด้านกีซอกับซึงโฮที่กลับเข้าฝั่งมาแล้วก็โดนพวกทีมตำรวจแอบถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานไว้ได้ทั้งหมดในตอนที่กำลังจะกลับนั่นเองซึงโฮก็ขอไปเข้าห้องน้ำและทิ้งถุงกระสอบที่ใส่ยามาพร้อมเขียนข้อความแอบไว้ในห้องน้ำจนตำรวจก็ได้รู้แล้วว่าเรือจีนั้นมาจากที่ไหนในระหว่างทางที่จะไปส่งยาต่อให้พวกญี่ปุ่นซึงโฮก็ถามขึ้นว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยตัวเองกีซอเลยบอกว่าเพราะมันอันตรายเขาเลยต้องทำเองและมันเป็นทางเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาและพรรคพวกได้พร้อมบอกให้ซึงโฮนั้นโชคดีกับการคุมแก๊งต่อจากเขาหลังจบงานนี้พร้อมเตือนว่าถ้าทำแล้วรู้สึกว่าอันตรายเกินไปก็ให้หยุดทำได้เลยนะแต่ในตอนนั้นเองก็มีรถบรรทุกมาชนพวกเขาเข้าพร้อมกับลงมาเอายาจากในรถออกไปซึ่งคนนั้นก็คือเจ้าหัวทองคนทรยศที่กีซอปล่อยให้รอดไปเพราะซึงโฮขอไว้นั่นเองนั่นก็ทำให้คนทางญี่ปุ่นที่รอนานเลิกรอและขับกลับไปทำเอาทีมตำรวจก็วุ่นวายตามหาว่าทำไมพวกกีซอยังไม่มาจนได้พบว่ามีรถเสียหลักอยู่ข้างทางกีซอที่ฟื้นก่อนก็รีบพาซึงโฮลงมาจากรถและเช็คของดูก็พบว่าของหายไปหมดแล้วซึ่งในเวลาต่อมากีซอที่ขับรถตามมาเจอก็เลยรีบพาทุกคนขึ้นรถไปโดยที่กีซอนั้นก็คิดว่าเป็นฝีมือของจองแบแน่นอนเพราะว่าไม่มีคนอื่นที่รู้เรื่องเส้นทางการนัดส่งของนี้นอกจากจองแบแล้วเลยจะกลับไปที่โซลเรียกลูกน้องมารวมตัวกันไปเอาของคืนเมื่อมาถึงออฟฟิศก็สั่งให้ทุกคนไปค้นหาทุกที่และตัวกีซอเองก็พบว่าตู้เซฟในห้องของเขานั้นโดนกวาดของข้างในออกไปเกลี้ยงเหลือทิ้งไว้เพียงนาฬิกาประจำตัวของจองแบทางด้านซึงโฮที่ได้รายชื่อพ่อค้ายาทั้งหมดมาจากกีซอเพื่อใช้ตามหาข้อมูลก็เอามาให้ทีมตำรวจช่วยตามหาด้วยทางบอสคนใหม่ของญี่ปุ่นเองก็ไม่พอใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่าเชื่อใจไปแล้วได้ผลตอบแทนแบบนี้หรอและก็ให้เวลาหนึ่งสัปดาห์ในการเอายามาส่งให้ได้ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่เมตตากีซออีกต่อไปทางด้านฮวังมินกูก็มายังสถานีตำรวจที่จุนโมสังกัดแต่ก็ไม่ได้พบกับเขาเพราะจุนโมแจ้งลาป่วยยาวๆอยู่ก็ทำเอาสงสัยเข้าไปอีกภาพได้ตัดมาที่ซึงโฮ เขานั้นก็มาเจอสาวจีนและขอโทษที่ทำพลาดตั้งแต่ครั้งแรกที่เริ่มส่งของกับเขาแต่สาวจีนก็บอกว่าอย่างน้อยก็มองคนไม่ผิดเพราะซึงโฮไม่ได้หนีไปแถมบอกทุกอย่างมาตามตรงอีกของน่าทำใหม่ไม่ยากแต่คนที่ไว้ใจได้แบบนี้ต่างหากล่ะที่หายากซึงโฮจึงตอบว่ารู้สึกติดหนี้บุญคุณมากเขาจะหาของมาให้เองสาวจีนก็เลยปลอบใจบอกว่าดูเครียดมากเลยนะเธอน่าชอบซึงโฮเพราะความมั่นใจอย่าแบกทุกอย่างไว้คนเดียวแบบนี้สิถ้ามีอะไรที่เธอช่วยได้ก็ให้บอกและบอกต่อว่าเธอนั้นชอบกลิ่นน้ำมากที่ประเทศจีนนั้นบ้านเธอก็อยู่ติดแม่น้ำชางชุนทำเอาซึงโฮก็หน้าถอดสีเพราะไปบอกที่อยู่ให้กับพวกตำรวจรู้ไปก่อนหน้าซะแล้วด้านบอสใหญ่ทางจีนก็โทรมาหาคนคุ้มกันของสาวจีนถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับของล่าสุดไอเด็กนั่นไม่ได้เข้าข้างผู้ชายใช่ไหมแต่เมื่อคนคุ้มกันไม่ตอบเขาก็รู้ได้เลยว่าหลงผู้ชายซะแล้วเลยโมโหบอกว่ายายนี่ต้องรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นและวางสายไปและในก่อนที่ซึงโฮและสาวจีนกำลังจะขึ้นรถไปซึงโฮก็นึกสงสารสาวจีนขึ้นมาที่ทำดีกับเขาเลยแนะนำไปว่าที่นี่ตอนนี้นั้นดูไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เลยกลับไปรอดูสถานการณ์ที่จีนก่อนดีไหมแต่เธอก็ตอบกลับมาว่าเอาไว้หลังเรื่องนี้จบเราค่อยกลับไปด้วยกันดีกว่าทางตำรวจจีนเองหลังจากได้ข้อมูลที่อยู่ของแก๊งค้ายามาจากเกาหลีก็เตรียมตัวเพื่อจะไปบุกทลายในทันทีที่ทางเกาหลีและญี่ปุ่นนั้นส่งสัญญาณมาหัวหน้าอัยการก็กำลังมีความสุขที่ได้รู้ว่าตอนนี้ทางจีนพร้อมบุกแล้วรุ่นพี่ตำรวจเลยแนะนำว่างั้นเราก็เปิดการสืบสวนนี้แบบสาธารณะเลยไหมเพราะว่าเจ้าหน้าที่สายสืบของเรานั้นเสี่ยงขึ้นเรื่อยๆมันอันตรายมากเกินไปหัวหน้าอัยการก็บอกว่าให้ใจเย็นไว้มันใกล้จะจบแล้วแล้วก็ไม่ฟังคำทักท้วงใดๆให้ทำตามแผนเดิมต่อไปและภาพได้ตัดมายังหัวหน้าซอที่วันนี้ถูกปล่อยตัวออกมาเขาก็บ่นว่าทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับแก๊งเขาเรื่อยๆเลยนะยองแดคนขับรถจึงบอกว่าก่อนหน้านี้กีซอให้เขาทำบางอย่างแล้วก็ให้ดูเอกสารที่อยู่บนรถพอหัวหน้าซอได้ดูก็บอกให้ขับพาเขากลับไปที่สถานีตำรวจในทันทีซึ่งนั่นก็ตรงกับที่รุ่นพี่ตำรวจไปหาสายสืบฮวังมินกูเพราะฮวังมินกูนั้นตามหารุ่นน้องเขาไปทั่วโดยบอกว่าตัวเขาคือสามีของอีจองเองตามหาเขาทำไมหรอฮวังมินกูเลยบอกว่าภรรยาคุณน่ะกำลังนอกใจคุณอยู่นะพร้อมให้ดูรูปถ่ายยืนยันว่าอีจองนั้นอยู่กับกีซอแต่เขากลับโดนไล่ให้ไม่ต้องมายุ่งเรื่องชาวบ้านเมื่อออกมาจากโรงพักยองแด้ที่เห็นหน้าชัดๆเลยนึกขึ้นได้ว่าคนนี้ไงที่ไปนั่งคุยอยู่กับสาวที่เขาจะไปจีบซึ่งก็อยู่ในที่ที่เขาไปขอเอกสารพวกนี้มาและภาพก็ตัดมายังซึงโฮที่บอกกีซอว่าทางจีนเองก็มีปัญหาไม่ใช่แค่ทางญี่ปุ่นเพราะเอาของมาแต่เรายังไม่ได้จ่ายเงินให้กีซอเลยบอกเรื่องที่ช็อกขึ้นมาว่าไม่เหลืออะไรแล้วในวันที่เราไปเอาของจองแบมันเข้ามาในนี้พร้อมกับขนไปหมดตู้เซฟเลยทำเอาซึงโฮที่รู้เรื่องก็งุนหงิดเดินออกมาเป็นจังหวะเดียวกับที่อุยจองโทรมาหาเขาขอนัดเจอเมื่อมาถึงสถานที่นัดรุ่นพี่ตำรวจกับอุยจองที่รออยู่ก่อนหน้านั้นแล้วก็ให้ข้อมูลการติดต่อของจองแบและที่อยู่พ่อแม่ของเขาให้กับซึงโฮซึงโฮก็งุนหงิดใส่ว่าเรื่องแค่นี้บอกเขาทางโทรศัพท์ก็ได้นี่ทำไมต้องให้มาเจอด้วยยิ่งไม่มีเวลาอยู่ก็รู้กันอยู่ไม่ใช่หรออีจองเลยถามว่าคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมถ้าไม่ไหวก็บอกนะเธอจะได้ช่วยซึงโฮก็บอกว่าคุณจะช่วยอะไรในเรื่องนี้ได้ หยุดโผล่มาให้เขาวอกแวกได้แล้วถ้าอยากช่วยจริงๆก็อย่ามายุ่งกับคดีนี้ช่วยอยู่เฉยๆรุ่นพี่ตำรวจเลยเข้ามาห้ามบอกว่าจุนโมใจเย็นๆทำไมเปลี่ยนไปขนาดนี้จุนโมเลยบอกว่าใครมันทำให้เขาเปลี่ยนไปแบบนี้ล่ะใครมันดันให้เขาใช้ชื่อซึงโฮมาทำคดีนี้แถมยังลากอีจองมาเกี่ยวอีกใครมันทำให้ผมเสียสติจนมีคนเสียชีวิตในการสืบนี้ซึ่งตอนนี้นั้นจุนโมเดือดสุดแม้กระทั่งภรรยาก็ห้ามไม่อยู่ในขณะเดียวกันหัวหน้าซอก็ให้ยองแดพาไปหาสาวออฟฟิศคนนั้นและเริ่มเค้นข้อมูลจากเธอจนได้รู้ว่าเธอถูกตำรวจบอกให้สลับข้อมูลเพื่อช่วยในเรื่องการสืบสวนหัวหน้าซอเลยสั่งให้เธอโทรไปหาตำรวจคนนั้นเพื่อบอกว่าพรุ่งนี้พวกเขาจะมาเอาข้อมูลเอกสารใหม่ตำรวจคนนั้นจะได้มาที่นี่ยองแดเลยเข้ามาถามว่าเราทำแบบนี้จะดีหรอจะไม่แจ้งให้กีซอทราบก่อนลงมือหรอหัวหน้าโซเลยบอกว่าเราจะแจ้งก็ต่อเมื่อยืนยันเรื่องนี้ได้และการที่เจอกับตำรวจตัวต่อตัวมันจะทำไมหรอถ้าโดนเขาจัดการก็เดียงเหมือนกันหมดหัวหน้าซอก็โทรหาซึงโฮบอกว่าให้มาหาเขาที่นี่คนเดียวและมาเดี๋ยวนี้ทางด้านกีซอก็มาหาอุยจองตามที่เธอโทรนัดให้มาเจอเมื่อเจอกันเธอก็ขอให้หยุดทำเรื่องที่กำลังทำอยู่ซะกีซอก็บอกว่าหยุดแค่นี้มันก็ได้อยู่หรอกแต่ว่าเขานั้นใกล้ทำสำเร็จแล้วมันน่าเสียดายที่จะหยุดในตอนนี้พูดจบก็มีสายโทรเข้ามาหาเขาบอกว่าได้ตัวจองแบแล้วและกำลังลากกลับออฟฟิศอยู่กีซอนั้นเลยรีบขอตัวกลับก่อนด้านรุ่นพี่ตำรวจก็มาตามที่สาวออฟฟิศโทรมาบอกแต่แล้วก็โดนล็อกประตูจนไม่สามารถถอยออกไปได้และเขาก็เจอเข้ากับหัวหน้าซอที่รอเขาอยู่ด้านในพร้อมอาวุธประจำตัวและภาพก็ตัดกลับมายังกีซอที่รีบกลับมายังออฟฟิศตนเองก็ได้เจอเข้ากับพวกลูกน้องมายืนรอเขาอยู่โดยมีฮีซองเป็นผู้นำเมื่อเขาเห็นแบบนั้นก็รีบเดินฝ่าวงล้อมเข้าไปก็ได้พบกับจองแบกับหนุ่มหัวทองนั่งรอเขาอยู่ก่อนแล้วและภาพก็ตัดมายังทางซึงโฮกันบ้างตอนนี้ก็ได้มาถึงยังที่หัวหน้าซอนนัดเจอและได้เห็นว่ายองแดยืนเฝ้าประตูที่ล็อกเอาไว้แน่นหนาจึงถามไปว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นยองแดก็ตอบว่าหัวหน้าซออยู่ข้างในกำลังจัดการกับตำรวจที่ตามสืบเรื่องพวกเราอยู่ได้ยินแบบนั้นก็เลยรีบสั่งให้เปิดประตูเมื่อเข้าไปก็เจอว่ารุ่นพี่ตำรวจนั้นโดนซัดจนยับถูกมัดไว้บนเก้าอี้ซึงโฮเลยถามหัวหน้าซอไปว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นหัวหน้าซอเลยยื่นเอกสารมาให้เขาบอกว่าเขาคิดว่าอุยจองกับสามีเธอกำลังเล่นงานแก๊งเราแต่เมื่ออัดจนยับและค้นตัวเจอบัตรประจำตัวตำรวจก็เป็นอีกชื่อมันต้องมีเงื่อนงำอะไรเพิ่มแน่นอนไม่อย่างนั้นจะปลอมตัวเป็นสามีอุยจองทำไมและถามซึงโฮต่อว่ารู้จักกับอุยจองนี่แปลว่ารู้จักสามีเธอด้วยใช่ไหมแต่เมื่อซึงโฮไม่ตอบหัวหน้าซอเลยจะเค้นถามจากรุ่นพี่ตำรวจเองซึงโฮเลยห้ามไว้บอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ถ้าจัดการตำรวจไปจะยิ่งยุ่งเอานะหัวหน้าซอเลยเอาอาวุธให้ซึงโฮบอกว่างั้นนายก็จัดการเองสิตัวเขานั้นไม่อยากสงสัยซึงโฮนะรีบทำซะแต่ซึงโฮที่ไม่ยอมทำตามสักทีหัวหน้าซอเลยเริ่มสงสัยขึ้นมาและถามไปว่าเกี่ยวข้องอะไรกับมันซึงโฮก็ตอบว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเขาไม่รู้เรื่องหัวหน้าซอที่ได้ยินก็ยิ้มบอกว่างั้นจัดการมันไปก็ไม่เป็นอะไรสินะพร้อมลั่นไกออกไปจนลูกพี่ตำรวจล้มลงและเมื่อเขาเห็นสีหน้าของซึงโฮที่แสดงออกมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็ทำให้หัวหน้าซอได้รู้ว่าซึงโฮนี่แหละคือสายสืบที่เข้าแก๊งพวกเขามาเลยเริ่มเกิดการดวลกันขึ้นแต่พวกตำรวจก็พากันบุกเข้ามาจับตัวหัวหน้าซอไว้ได้ก่อนตัดมาทางกีซอก็โมโหที่จองแบมันมาทำกลางอยู่ในออฟฟิศของเขาเลยจะเดินไปจัดการจองแบที่กำลังอ่านแผนธุรกิจของกีซออยู่จองแบเลยถามเขาขึ้นว่าจะไปเริ่มต้นใหม่แบบใสสะอาดคนเดียวเลยเหรอกีซอก็ตอบว่าเราอยู่แบบนี้ตลอดไปไม่ได้นี่จะให้เขาทำยังไงล่ะจองแบเลยพูดต่อว่า เรางั้นเหรอในแผนไม่เห็นมีเพื่อนหรือลูกน้องร่วมด้วยเลยนี่นายนั้นรู้จักชื่อลูกน้องครบทุกคนในแก๊งเราไหมทำเอาลูกน้องที่ฟังกันอยู่ก็เห็นด้วยกับจองแบว่ากีซอนั้นจะทิ้งพวกเขาและไม่ได้สนใจพวกเขาจริงๆกีซอเห็นแบบนั้นก็เลยพูดขึ้นว่าถ้าไม่ใช่เพราะเขาทุกคนคงมาไม่ถึงจุดนี้แล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้หรอกฮีซองที่ทนฟังมานานเลยพูดว่าที่มาถึงตรงนี้ได้เพราะพวกเราทุกคนต่างหากไอคนเห็นแก่ตัวเอ้ยในตอนนั้นเองตำรวจสายสืบฮวังมินกูกับลูกน้องก็เดินปรบมือเข้ามาในห้องอย่างอารมณ์ดีเพื่อมาจับกีซอและภาพก็ได้ย้อนไปให้เราเห็นว่าจองแบและฮีซองนั้นได้ไปหาฮวังมินกูบอกว่าแจกอนกรุ๊ปมันหมดสภาพแล้วต่อไปมาคุ้มครองพวกเขาแทนสิช่วยจัดการกีซอให้ติดคุกตลอดชีวิตและคุ้มครองพวกเขาในการทำธุรกิจพวกเขาก็จะจ่ายให้อย่างงามกลับมายังปัจจุบันกีซอก็ถูกจับกุมตัวเพื่อจะพาไปโรงพักโดยมีอุยจองที่รีบมาหาเขาก็เห็นภาพเหตุการณ์นั้นแล้วก็ขับรถตามกีซอไปบนรถตำรวจเองฮวังมินกูก็เอายาออกมาเล่นให้กีซอดูแล้วบอกไปว่าบอกแกแล้วไงว่าจะจับแกเข้าคุกให้ได้นะแต่อย่างน้อยก็ไม่ใช่คดีคบชู้ไม่ต้องอายก็ได้ทำเอากีซอก็คิดว่ามันกำลังพูดอะไรของมันวะแต่แล้วรถตำรวจนั้นก็โดนชนโดยซึงโฮพร้อมกับพาตัวกีซอนั้นขึ้นรถหลบหนีออกไปเมื่อกีซอฟื้นขึ้นมาก็บอกสถานการณ์ในแก๊งให้ซึงโฮรู้ว่าตัวเองโดนทรยศแล้วแต่เรื่องการปล่อยยาให้พวกญี่ปุ่นต่อน่ะมีเพียงตัวเขาคนเดียวที่รู้เรื่องจุดรับยานี้และเมื่อทางด้านหัวหน้าอัยการรู้เรื่องจากซึงโฮก็สั่งให้เริ่มการกดดันพวกสหภาพกังนำของจองแบเพื่อจะได้บีบให้เหลือช่องทางการขายยาไม่กี่ทางเท่านั้นและสั่งต่อว่าต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อลุ้นพี่ตำรวจที่เสียชีวิตในหน้าที่ด้วยพูดจบการกวาดล้างพวกพ่อค้ายาก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างหนักหน่วงนั่นจึงทำเอาพวกจองแบก็หัวหมุนเพราะพวกพ่อค้ายาที่เขาคิดจะปล่อยยาให้นั้นโดนจับกันไปเกลี้ยงหัวหน้าอัยการก็โทรไปบอกซึงโฮว่าทางญี่ปุ่นและจีนพร้อมเข้าจับกุมแล้วที่เหลือก็แค่นายทำให้สำเร็จซึงโฮจึงถามอาการของรุ่นพี่ว่าเป็นยังไงบ้างหัวหน้าอัยการที่ไม่อยากให้แผนผิดพลาดเลยโกหกไปว่าอาการดีขึ้นมากแล้วเพื่อให้เขานั้นสบายใจด้านจองแบวันนี้คนคุ้มกันของสาวจีนก็มายังบริษัทเพื่อทวงเงินค่าของแต่จองแบก็ไล่ให้ไปทวงกับกีซอเพราะทำข้อตกลงไว้กับกีซอนี่ทำเอาคนจากจีนก็ไม่พอใจพูดขึ้นว่าแบบนั้นพวกเขาก็เอาของกลับมาแบบที่พวกคุณไปเอามาจากกีซอได้สินะจองแบเลยเสนอให้แนะนำพวกเขากับทางคนญี่ปุ่นสิจะได้ปล่อยยาและเริ่มทำธุรกิจกันต่อได้และภาพก็ได้ตัดมายังงานศพของรุ่นพี่ตำรวจหัวหน้าอัยการก็ขอให้อุยจองอย่าเพิ่งบอกเรื่องนี้กับสายสืบพักแค่นี้เขาก็เจอเรื่องหนักเยอะแล้วอย่าไปให้เขานั้นเครียดเพิ่มเลยซึ่งทางด้านตำรวจสายสืบฮวังมินกูก็ได้มาพบกับพวกจองแบถามถึงเรื่องของซึงโฮเพราะพวกเขาตรวจหาประวัติไม่เจอเลยได้รู้ว่าซึงโฮรู้จักกับอุยจองด้วยจองแบก็เลยเสนอวิธีที่จะจับทั้งกีซอและซึงโฮโดยให้ตำรวจสายสืบนั้นส่งคนไปแอบตามดูอุยจองและสาวจีนเพราะยังไงทั้งกีซอและซึงโฮนั้นต้องติดต่อพวกเธอไปแน่นอนและในเวลาต่อมาจองแบก็ได้มาพบกับสาวจีนตามที่นัดกันเอาไว้และให้ดูตัวอย่างว่ายาอยู่กับพวกเขาจริงๆหลังจากสาวจีนทดสอบดูแล้วว่าใช่ยาของพวกเธอแน่นอนจองแบก็ถามขึ้นว่าดูระแวงจังนะนั้นก็เลยเดินเธอสวนกลับว่าทำงานกับพวกที่ทรยศเจ้านายตัวเองก็ต้องระวังไว้ก่อนสิ พูดจบก็เขียนสถานที่นัดส่งของให้กับพวกญี่ปุ่นในตอนกลับคนคุ้มกันก็ถามเธอว่าไม่ได้รู้จักพวกนั้นดีขนาดนี้ซะหน่อยทำไมถึงยอมร่วมมือกันง่ายๆล่ะสาวจีนก็ไม่ได้ตอบแล้วก็โทรไปหาซึงโฮแทนบอกว่าให้สถานที่ส่งของไปแล้วพรุ่งนี้พวกมันจะไปส่งซึ่งตอนนี้เธอนั้นก็ไม่ได้ทำงานเพราะเงินแต่ได้ทำตามหัวใจเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วซึงโฮที่เห็นว่าแผนไปได้สวยก็เลยโทรไปแจ้งหัวหน้าอัยการให้เตรียมตัวแล้วถามไปว่าทำไมเขาติดต่อรุ่นพี่ตำรวจไม่ได้เลยไหนว่าปลอดภัยแล้วไงหัวหน้าอัยการก็ตอบว่าไม่ต้องห่วงเขาบาดเจ็บเลยให้พักผ่อนเฉยๆตอนนี้สนใจแค่ภารกิจก่อนก็พอเมื่อสาวจีนมาถึงที่พักคนคุ้มกันก็เตือนว่าถ้าพลาดรอบนี้อีกบอสใหญ่ไม่อยู่เฉยแน่นอนสาวจีนเลยตอบไปว่าเขาเป็นพ่อแท้ๆแต่คอยเอาแต่หลอกใช้เธอเธอนั้นเชื่อใจซึงโฮมากกว่าอีกไม่ต้องห่วงหรอกซึ่งนั่นก็อยู่ในสายตาของฮวังมินกูที่คอยสะกดรอยตามเธออยู่และลูกน้องก็มารายงานว่าได้ข้อมูลเด็ดมาแล้วคนที่เคยมาบอกลูกพี่ว่าเขาคือจุนโมน่ะที่จริงไม่ใช่พร้อมให้ดูเอกสารฮวังมินกูเลยไปขอเข้าคุยกับสาวจีนในเรื่องของซึงโฮจนเธอนั้นก็ยอมให้เข้าพบเมื่อเริ่มคุยเขาก็ให้ดูเอกสารว่าอีจองน่ะแต่งงานแล้วกับตำรวจที่ชื่อพักจุนโมแต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าคือชายคนในรูปนี้น่ะไม่ใช่จุนโมแต่จุนโมจริงๆก็คือซึงโฮต่างหากทำเอาสาวจีนนั้นก็ถึงกับอึ้งที่ได้เห็นรูปถ่ายยืนยันจากการ์ดเชิญในวันแต่งตำรวจสายสืบฮวามินกูเลยพูดต่อว่าแค่บอกเขามาว่าพวกมันอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเขาไปลากเข้าคุกเองเราพวกเดียวกันนะเธอจึงขอใช้เวลาคิดสักพักว่าจะร่วมมือด้วยดีไหมแต่แล้วก็นึกถึงตอนที่ซึงโฮเคยบอกเธอว่าควรกลับไปรอที่จีนนะเพราะสถานการณ์ที่นี่ไม่ค่อยปกติเธอเลยตัดสินใจโทรไปหาซึงโฮถามเขาว่าที่ทำดีกับเธอมาตลอดนะคุณจริงใจกับเธอหรือเปล่าคำถามนั้นก็ทำเอาซึงโฮถึงกับคิดหนักเธอที่เห็นซึงโฮเงียบไปเลยพูดต่อว่าพ่อเธอน่ะอยากให้กลับไปที่จีนควรจะทำยังไงดีซึงโฮเลยแนะนำไปว่าอย่าอยู่ที่เกาหลีหรือจีนเลยจนกว่าจะจบเรื่องไปอยู่ที่ฮ่องกงก่อนเถอะนั่นจึงทำให้เธอรู้ว่าอย่างน้อยซึงโฮก็เป็นห่วงเธอและพยายามบอกให้เธอหนีจากเรื่องนี้ไปสาวจีนก็เลยออกมาหาฮวังมินกู้ที่กำลังกินข้าวรอคำตอบจากเธออยู่แล้วก็ได้จัดการเขาลงคาห้องของเธอคนคุ้มกันที่รีบเข้ามาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ถามเธอไปว่าทำแบบนี้ทำไมเธอก็ตอบเพียงแค่ว่าเพราะมีคนที่อยากปกป้องน่ะและในตอนที่กำลังจะพาเธอหนีนั้นคนคุ้มกันก็เห็นว่าลูกน้องของฮวังมินกูอยู่ที่หน้าประตูกำลังโทรขอกำลังเสริมอยู่เขาเลยบอกเธอว่าจะล่อให้ตามเขาไปเองอาศัยจังหวะนี้หนีไปซะและห้ามกลับไปที่จีนเด็ดขาดถ้าพ่อเธอรู้ว่าเธอพลาดอีกไม่ปล่อยเธอเอาไว้แน่เธอนั้นต้องรอดไปให้ได้นะแล้วจากนั้นก็ไปหาผู้ชายที่เธอเชื่อใจได้ซะสาวจีนได้ยินแบบนั้นก็เริ่มร้องไห้เพราะว่ารู้ตัวแล้วว่าต้องจากลาจากชายที่คอยปกป้องเธอมาตั้งแต่เด็กซะแล้วด่านจองแบที่รอส่งของอยู่ที่จุดนัดพบคนจากทางญี่ปุ่นก็มาตามนัดพร้อมเงินจนพวกเขาก็ได้แลกเปลี่ยนของกันสำเร็จซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นก็อยู่ในสายตาของตำรวจที่คอยติดตามอยู่ทุกที่เมื่อกีซอกับซึงโฮที่แอบดูอยู่เห็นแบบนั้นก็เลยจะพากันไปบุกเอาเงินมาแต่ซึงโฮที่เห็นว่ากีซอทำดีกับเขามาตลอดแล้วก็เห็นเป็นเพื่อนก็เลยบอกให้หยุดแค่นี้เถอะพร้อมล็อกแขนกีซอไว้กับรถบอกว่าสักวันหวังว่านายจะได้ชดใช้ในสิ่งที่ตัวเองเคยก่อไว้นะและลงจากรถไปโดยทิ้งกุญแจคารถไว้ให้กีซอด้วยจากนั้นเขาก็เดินไปหาพวกจองแบที่นับเงินกันอย่างมีความสุขอยู่แต่ว่าพวกจองแบเองก็พร้อมสู้เพราะเห็นว่าซึงโฮมาคนเดียวในตอนที่กำลังจะเข้าปะทะนั่นเองตำรวจมากมายก็ออกมาจากที่ซ่อนมาล้อมพวกเขาเอาไว้ จนหมดหนทางหนีแล้วก็ต้องยอมจำนนในที่สุด กีซอลเห็นเหตุการณ์นั้นเลยรีบขับหนีออกมาจากที่เกิดเหตุณท่าเรือโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่น คนส่งยาก็ได้เดินทางมาถึงพร้อมกับเนียนส่งยาให้กับคนตกปลาที่ท่าเรือ ซึ่งทางด้านจีนเองก็ได้ไฟเขียวมาจากเกาหลี ให้เริ่มเข้าทำการจับกุมได้เลย จนเกิดการปะทะกันของตำรวจ กับแก๊งค้ายาที่มีสมาชิกมากมาย ซึ่งขณะเดียวกันทางฝั่งญี่ปุ่นก็บุกจับบอสใหญ่ในตอนที่กำลังรับยาจากคนตกปลาพอดี และภาพก็ตัดกลับมาที่เกาหลี หัวหน้าอัยการก็แถลงข่าวอย่างยิ่งใหญ่ว่าได้ร่วมมือกับทางจีนและญี่ปุ่นทลายแก๊งค้ายาข้ามชาติได้เป็นผลสำเร็จ เมื่อเรื่องทั้งหมดนั้นได้จบลง อีจองเลยพาจุนโมมาเยี่ยมรุ่นพี่ตำรวจผู้ล่วงลับ และปลอบใจไปว่าเขาต้องภูมิใจในตัวนายแน่ๆ แต่หลังเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมจนอีจองเอ่ยถามขึ้นมาว่า เราจะกลับมาเป็นแบบเดิมได้ไหม และเมื่อถึงห้องทั้งคู่ก็ได้พบว่ากีซอลได้รอพวกเขาอยู่ในห้องแล้ว กีซอลที่รู้ความจริงทั้งหมดเมื่อเห็นทั้งคู่ก็เลยพูดขึ้นมาว่าอยู่ด้วยกันแล้วดูดีมากเลยนะ พร้อมชักอาวุธขึ้นมาโดยที่จุนโมก็ตอบสนองด้วยเช่นกัน อีจองนั้นก็พยายามพูดว่าอย่าตัดสินใจผิดอีกเลยกีซอลกลับตัวเธอ กีซอลเลยบอกว่าตัดสินใจผิดงั้นหรอเพื่อที่จะปกป้องพวกพี่ผมยอมทิ้งทุกคนที่อยู่รอบตัว นั่นแหละที่ผมตัดสินใจผิดจริงๆนะพร้อมกับถามจุนโมต่อว่าทำไมวันนั้นถึงปล่อยเขาไป และอีจองนั้นเคยจริงใจกับเขาบ้างหรือเปล่า ตัวเขาอาจจะเป็นคนบาปแต่อีจองที่หลอกใช้ความเชื่อใจจากเขานั้นไม่บาปเลยหรอ พูดจบก็บอกว่าทั้งคู่ต้องชดใช้กับบาปนี้ตลอดชีวิต และจะทำการจัดการตัวเอง จุนโมเห็นแบบนั้นเลยชิงลงมือซะก่อนทำเอากีซอนั้นก็ล้มลง ทั้งอือจองและซึงโฮก็เริ่มร้องไห้กับเหตุการณ์นั้น โดยที่อือจองก็ร้องไห้เพราะรักแรกเขากำลังจะจากไป ซึงโฮเองที่ยังคงใส่นาฬิกาของแก๊งไว้ที่ข้อมือ ก็ร้องไห้เพราะเหมือนกำลังจะเสียเพื่อนรักของตัวเองไปเช่นกัน ซึ่งในเวลาต่อมานั้นทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปจริงๆ จุนโมนั้นมายังสุสานเพื่อเยี่ยมกีซอลพร้อมกับทิ้งแหวนแต่งงานของเขาไว้ที่นี่ จากนั้นก็เดินจากไป ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวซีรีส์เกาหลีเรื่อง The Worst of Evil หากดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของเราด้วยนะครับ เจอผมได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ